ตอนพิเศษ วิมาดาตอนที่หนึ่ง เตดอย่าทำแบบนี้กับนานะ โอ้ย ข้าวของในตู้เสื้อผ้าถูกกระชากจากไม้แขวนแล้วโยนลงกระเป๋าก่อนที่ทั้งหมดจะถูกปาใส่หน้าหญิงสาวอย่างจัง ออกไปจากห้องเตด ไม่ไป เตดจะไล่นาเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้ไม่ได้ แล้วนากับลูกจะไปอยู่ที่ไหน จะไปตายที่ไหนก็เรื่องมึง หรือไม่ก็กลับไปอยู่กับไอ้ผัวเก่าโน่น แต่ในท้องของนาเป็นลูกเตดนะ แล้วไงวะ เลี้ยงไม่ได้ก็ไปเอาออก กูไม่ได้อะไรอาวรกับไอ้ม่านหัวขนนี่นักหรอก ทำไมเตดพูดแบบนี้ไหนบอกว่ารักนะ ก็ถ้ามึงรู้จักสงบเสงี่ยมไม่ไปอาละวาดใส่แม่ยายกับคู่มั่นกูกูก็คงจะรักลงอยู่หรอก มึงมันโง่ที่เงียบไม่เป็น นาไม่ยอมให้เตดไปแต่งงานกับอีเด็กนั่น นาทิ้งจอมก็เพราะรักเตด เตดต้องรับผิดชอบ <laughs> ไม่เอาเว้ย ใครจะให้มึงแลดตามมาอยู่กับกูถึงกรุงเทพ พูดเล่นๆเสือกเอาจริง มึงอยากโง่เองช่วยไม่ได้ กลับไปอยู่กับไอ้จอมไป เหลือเดนอย่างมึงก็มีแต่มันเท่านั้นแหละที่กระเดือกลง นารินร้องไห้สะอึกสะอื้น สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเคยเลิกกับจอมทัพมาคบกับเตชิน แต่พอไปกันไม่รอดเธอก็กลับไปหาจอมทัพอีก แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันเพราะเธอกำลังตั้งท้องลูกของเตชินอยู่ ที่สำคัญเธอหมดรักจอมทัพนานแล้วไม่อยากกลับไปอยู่ป่าอยู่ไร่แบบเดิม นับวันชีวิตที่นั่นยิ่งน่าเบื่อ สู้สนุกสุดเหวี่ยงอย่างเตชินไม่ได้ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้แต่งงานอยู่กันมานานเริ่มจะหมดความตื่นเต้นแถมพฤติกรรมเตชินเปลี่ยน เธอจึงเลิกกินยาคุม พอตั้งท้องถึงได้รู้ความจริงว่าทางบ้านของเขาหาเจ้าสาวไว้รอแล้ว ที่สำคัญเตชินแอบไปเข้าพิธีมั่นในวันที่เขาให้เงินเธอกลับบ้านไปหาพ่อแม่ เรื่องแตกเพราะนารินบังเอิญเจอการ์ดแต่งงาน เตชินไม่แยแสกลับคิดเก็บเธอไว้เป็นบ้านเล็ก เมื่อตอนนี้ถูกไล่ก็ไม่กล้ายื้อเพราะเขาไม่ใช่คนมีมนุษยธรรม ถูกกระทืบลูกเล็ดขึ้นมาไม่คุ้ม เฮ้ย ว่าไงวะไอ้จอม หายหัวไปตั้งนานทำไมวันนี้โผล่มาถึงนี่ได้ อมรินทร์ตบบ่าเพื่อนที่ไม่รู้ลมอะไรหอบมานั่งอยู่ในร้านเขา มาส่งแหววขึ้นรถกลับเชียงใหม่ เลยแวะฟังเพลงหน่อย ใช่สิ พอเด็กไม่อยู่ถึงมีเวลาให้เพื่อนอย่างกู และกับคนเนี้ยเป็นไงบ้างวะ มึงจะแต่งเลยไหม อมรินทร์อย่างเชิงถาม ยังไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยวะเฮ้ย อยู่กันมาเป็นปีๆ แกก็รู้ว่าแหววอยู่กับฉันแบบไหน ของแบบนี้มันอยู่ที่ว่าเข้ากันได้ไหม เอาเหอะ จะแต่งช้าหรือไม่แต่งเลยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผู้ชายอย่างเรา เออ รู้หรือยังว่านากลับมาอยู่ที่บ้าน ชื่อที่ไม่ได้ยินมานานทำจอมทัพชะงักไปชั่วขณะ ก่อนจะยกแก้วน้ำสีอัมพันธ์ดื่มอย่างไม่ให้ความสนใจ ไม่อยากเจอบ้างเหรอวะ วันก่อนนาแวะมาที่นี่ บอกว่าไปทำงานที่กรุงเทพ แต่พออยู่นานเริ่มไม่ชอบ ก็เลยจะกลับมาหางานทำแถวนี้ จอมทัพยังไม่พูดอะไร กรอกเหล้าเข้าปากถี่ขึ้น เรื่องมันนานแล้ว ไม่จำเป็นต้องเจอกัน แต่ฉันว่าไม่ทันแล้ววะ นาเดินมาโน่นแล้ว จอมทัพเกรงตัวเล็กๆ ไม่รู้ว่าตนรู้สึกอย่างไรกับการพบกันอีกครั้ง สวัสดีจอม สบายดีไหม ก็ดี เฮ้ย ไอ้อ๋อง เก็บตังโต๊ะกูด้วย จอมทัพตอบนารินแบบขอไปที อะไร จะกลับแล้วเหรอวะ เออ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า อยู่คุยกันก่อนไม่ได้เหรอ ทำไมต้องหนี หรือว่าจอมยังรักนาเลยทนอยู่ใกล้กันไม่ได้ นารินรู้จุดอ่อนของคนแพ้ไม่เป็น แค่พูดจี้ใจดำ คนที่ทำท่าจะกลับก็หันมาจ้อง อย่าคิดเข้าข้างตัวเองหน่อยเลย มีอะไรก็พูดมา นาแค่คิดถึงวันเก่าๆเลยอยากชวนคุย นั่งด้วยกันสามคนเหมือนสมัยเรียนไง นั่งคุยกันนะอ๋อง วันก่อนนายังไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบเลย อมรินทร์พยักหน้า สำหรับเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่กับจอมทัพนี่สิ มามาอย่าเล่นตัวเลยวะไอ้จอม เดี๋ยวคืนนี้จะเลี้ยงเหล้าเอง อมรินทร์หวังดี ถึงไม่กลับมาคบ แต่ก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนต้องเสียไปด้วย แรกๆจอมทัพก็เงียบ ถามบ้างตอบบ้าง แต่พอเปิดเหล้าขวดที่สอง อารมณ์ผ่อนคลาย ความตึงเครียดที่มีต่อนารินเริ่มลดลง คุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอไปดูในครัวหน่อย อมรินทร์กรอกเหล้าเข้าปากจนหมดแก้ว แล้วลุกไปทำงานต่อ เพราะอีกไม่ถึงสองชั่วโมงครัวจะปิด ทำงานสักนิด เพราะคืนนี้ไม่มีเมียอยู่ช่วย จอมจะไปไหน นารินใจหายที่เขาลุกตามอมรินทร์ไปติดๆ ห้องน้ำ เบาใจเมื่อเขาไม่ได้หนีเธอกลับบ้าน บางครั้งก็รู้สึกเสียดายที่เขายังหล่อและดูดีขึ้น ถ้าไม่ติดว่าหมดรักแล้ว เธอก็อยากจะฝืนใจตัวเอง จะไปตายที่ไหนก็เรื่องของมึง หรือไม่ก็กลับไปอยู่กับไอ้ผัวเก่าโน่น เสียใจที่สุดเมื่อคนที่รักและอยากฝากชีวิตกลับไล่ตะเพิด สงสารลูกที่ไม่มีพ่อ ไม่คิดว่าจะสิ้นหวังถึงเพียงนี้ สายตาสะดุดเข้ากับแก้วเหล้าว่างเปล่าสองใบ ความเห็นแก่ตัวมันเรียกร้องให้ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง มือข้างหนึ่งสอดเข้ากระเป๋า หยิบยานอนหลับที่ใช้ประจำหักออกเป็นสี่ส่วนแล้วเลือกส่วนที่เล็กที่สุดใส่ลงในแก้วเหล้าของจอมทัพ จากนั้นชงเหล้าสองแก้วให้ผู้ชายที่คุ้นเคยทั้งสองคน จอมทัพเดินกลับมาก่อน นั่งลงแต่ไม่ได้แตะแก้วเหล้าที่ชงใหม่ เขานั่งฟังเพลงไม่ได้สนใจนาริน จนกระทั่งอมรินทร์กลับมาพร้อมกับแกล้ม จานสุดท้ายแล้ว คืนนี้ไม่รู้ทำไมขายดีมีแต่คนสั่ง จอมทัพหยิบเอาส้อมเขี่ยดูในความมืด มีของสารพัดทอดคลุกเคล้ากับผงเปรี้ยวๆเผ็ดๆอยู่ในนั้น ถือเป็น signature จานหนึ่งของร้าน สั่งง่ายกินง่ายและขายดี ดื่มสิอ๋อง นาชงแก้วใหม่ให้แล้ว ดูสิว่าใช่รสนี้หรือเปล่า อมรินทร์พยักหน้าแล้วกรอกเหล้าดับความเผ็ดของกับแกล้มในปาก อร่อยเหมือนเดิมเธอนี่สุดยอดเลยนะ งั้นชนแก้วกันนะ นารินยกแก้วขึ้นแต่จอมทัพทำเฉย เฮ้ยไอ้จอมเอาหน่อยนะ เมื่อเพื่อนคะยั้นคะยอแถมเอาแก้วตัวเองมาแตะที่แก้วของเขา จอมทัพจึงยอมยกดื่มรวดเดียวตามสไตล์ไม่ทันคิดว่าต้องระวัง นารินไม่ต้องลุ้นจนเหนื่อย คอแข็งอย่างเขาถ้าไม่ใช้วิธีมอมยาคงไม่มีวันสำเร็จ ยานอนหลับแค่หนึ่งในสี่ส่วนไม่อาจทำให้คนตัวใหญ่สิ้นสติ เขาแค่ง่วงและมึนงงเล็กน้อย ดึกแล้ว นากลับก่อนดีกว่า เกรงใจอ๋องจังอุตส่าห์เลี้ยง คราวหน้านาจะมาอุดหนุนนะ เล็กน้อยนะ แล้วแกล่ะจอม สงสัยวันนี้เหล้าฉันแรงตาเยิ้มเชีย ไหวไหมวะ ไหว แต่ไม่กินละ เดี๋ยวต้องขับรถเออเอองั้นก็แยกย้ายฉันจะได้ไปดูเด็กมันปิดร้านด้วย สามคนแยกย้าย จอมทัพตรงดิ่งไปเปิดประตูรถ หางตาเห็นนารินยืนจ้องเขาจึงหันไปมองตอบแบบเต็มตา ขอติดรถไปด้วยได้ไหม บ้านนายังอยู่ที่เดิม เธอหมายถึงบ้านพ่อแม่ที่เป็นทางผ่านระหว่างกลับไร่ข้าวโพด เอาขึ้นมาสิ ไหวไหมจอม ให้นาขับแทนไหม พอขึ้นรถได้ชายหนุ่มก็พิงหลังนิ่งไปกับเบาะ ไม่ต้อง สงสัยเหล้าไอ้อ๋องจะแรงจริงๆอีกอย่างก็ไม่ได้ดื่มนานแล้ว อยู่กับวิมาดาเขาเน้นทำแต่อย่างอื่น นาขอโทษนะที่ทิ้งจอม ถ้าย้อนกลับไปได้ นาจะไม่ทำเด็ดขาด นารินชวนคุยหลังรถวิ่งออกมาได้สักระยะ อย่าพูดเรื่องเก่า ฟังแล้วไม่จะลง จอมทัพขับรถได้ไม่กี่กิโลเมตรก็ตัดสินใจจอดข้างทางเพราะเวียนหัว ไม่ไหวแล้วเหรอ นาขับให้นะ ข้างหน้ามีม่านรูดเธอจำได้ ไม่ต้อง จะนอนพักแป๊บเดียว ถ้ารีบก็โบกรถกลับไปเลย ไม่เป็นไร นาจะอยู่เป็นเพื่อนจอม ระหว่างนั่งพักอยู่ในรถครึ่งหลับครึ่งตื่น จอมทัพรู้สึกได้ถึงความซ่านสยิวจนต้องลืมตา เห็นนารินซบอยู่บนบ่า มือบางลูบไล้อยู่บนเป้ากางเกงยีน เขาปัดออกแต่นารินไม่ยอมแพ้ กางเกงของจอมทัพเธอเคยถอดมาไม่รู้กี่ตัวแล้ว แค่ปลดซิปง่ายๆจะต้านทานเธอไหวแค่ไหนเชียว นะ หยุด นาไม่เคยลืมเซ็กส์ของเราเลย จอมก็ไม่เคยลืม นารู้ พอปากนุ่มจรดลงสัมผัส ความรู้สึกเก่าๆก็หวนกลับมา เธอเอาใจเก่งเสมอ โดยเฉพาะเวลาที่เขาโกรธ ลิ้นนุ่มทำให้อารมณ์พุ่งขึ้นสูงสุด ความรวดเร็วของริมฝีปากทำให้ต้องครางสะท้านออกมา ทุกหยาดหยดหายเข้าไปในโพรงปากอุ่นนุ่ม นารินเก็บงานเป็นอย่างดีไม่ยอมให้เสียชื่อแม้แต่น้อย เธอลุกขึ้นมาซบอกเขา ขอโทษที่งี่เง่านะ เพราะนาทำให้เวลาของเราหายไปหลายปี ขอโอกาสให้นาอีกครั้งได้ไหม จอมทัพคิดหนัก เขาเคยเจ็บ และลึกๆก็รู้สึกว่ากับนารินนั้นไปกันไม่รอด แต่ไม่รู้ทำไมถึงไม่ยอมพูดออกมา นารินรู้ว่าเขาลังเล ไม่ว่าจะด้วยฤทธิ์ของยานอนหลับหรือว่าแอลกอฮอล์ เธอต้องรีบคว้าโอกาสไว้ จะทำอะไร จอมทัพตกใจที่เห็นเธอยกตัวขึ้นสูง พิสูจน์ความจริงใจของนาไง พอแล้ว จอมทัพเป็นฝ่ายเอ่ยปากเมื่อนารินกำลังพยายามทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง นารักจอมนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ใจนาก็มีแต่จอมเสมอ ขอโทษที่เอาแต่ใจตัวเอง ไม่โกรธนาได้ไหม นารินเอามือลูบแก้มสากที่เต็มไปด้วยตอเครา แต่พอจะจูบกลับถูกจอมทัพดันไว้ แต่จอมไม่เหมือนเดิมแล้ว มีคนอื่นตั้งแต่วันที่นาไป และตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่ นารินถึงกับตะลึง ใจหนึ่งก็ไม่อยากเชื่อ แต่อีกใจรู้ดีว่าห่างกันมาหลายปี คงไม่มีผู้ชายคนไหนยอมครองตัวเป็นโสด แล้วมาคอยดูว่าความผูกพันของใครจะมีอิทธิพลเหนือกว่า ไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะตอนนี้เธอบรรลุ